น้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างคะ
วันนี้
อันดับแรกคือ
มีหน้าจอค่ะ
หน้าจอชิ้นที่สองที่คุณครูบอกคืออะไรคะ
คือ เมาส์ค่ะ
เมาส์เมาส์
เมาส์เป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้ว อ๋อค่ะแล้ว
เวลาใช้ก็
ฮะเลื่อนไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลื่อนไปเลื่อนมา
แล้ว
ก็เราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ
แล้วอีกรายการหนึ่งคืออะไร
คือ หูฟังนั่นเองค่ะเราจะเอาไว้
หูฟัง
ใส่อย่างนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ค่ะมันจะมีแบบทูบเลยค่ะ
ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรนะคะ
คีย์บอร์ดค่ะ
คีย์บอร์ดเอาไว้ยังไง ไว้พิมพ์ข้อมูล
พิมพ์ข้อมูลค่ะ
ค่ะ แล้วอี
เรามีไปถึงที่เราอยากได้พิมพ์ข้อมูล
กรายการหนึ่งคืออะไรคะ
คือนี่เลยค่ะ
อะไรคะ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ เคส
คอแอร์แป
เคส
เคสค่ะ
ค่ะอันนี้เรียกว่าเคสเนาะ
เคสทำไว้ให้เครื่องไม่ดับขึ้นก็จะเสียบปลั๊กตรงนี้ค่ะเพราะมันจะได้เยอะแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เหลือนี้นะคะก็คืออันนี้ส่วน
ฮะ
อันนี้คือที่รองกระดาษค่ะ
อ๋อ นี่คืออะไรนะปรินเตอร์
แล้ว ปรินเตอร์ค่ะตรงนี้คือที่เริ่ม
ค่ะ
ตรงนี้คือที่เริ่ม ตรงคนนี้นะคะที่เริ่มต้นปริ้นได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเครื่องนี้รู้จักไหมเครื่องนี้
อ๋อเครื่องนี้เหรอคะ
เครื่องสแกน
ก็ เครื่องสแกนค่ะ
ค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนไหมคะ
ค่ะนี่เดี๋ยวพี่วางนะคะ
อ๋อทำงานก่อนเหรอคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ